สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ย่ำต็อกอินเจแปนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่ Animal Kingdom Kobe นะคะ เปิดมาก็เห็นฮานะกำลังให้อาหารปลาอยู่เลย ทริปนี้นะคะ เราออกจากบ้านแต่เช้า แล้วก็แวะไปทำบุญ แวะกินข้าวกันสักนิด แล้วก็เล่นกับหมาอีกสักหน่อย
ไม่ลงไม่ลงไม่เอา จับได้ใช่ปะ
นี่ค่ะ เขาเปิดให้เข้าไปเล่นกับจิงโจ้ด้วย เราสามารถจับลูบๆมันได้นะคะ
เข้าไปให้อาหารกันอยู่ตรงนู้นไป
ได้เวลามื้อเที่ยงของจิงโจ้พอดีเลย มีเจ้าหน้าที่กำลังมาให้อาหารสัตว์อยู่นี่ คนมาดูกันเยอะมากๆเลยนะคะ ฮานะชอบมากๆเลย ที่นี่นะคะ Animal Kingdom ที่โกเบเนี่ย น่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกใจเด็กๆกัน เพราะว่ามันได้ใกล้ชิดกับสัตว์นะ ดูสิ ได้จับสัตว์ด้วย
เราจับได้
ใช่ และนี่นะ ฮานะก็ได้ให้อาหารแกะ
เอากินนะ
ใช่ แกะ
เอากิน กินแล้ว
กินแล้ว
เรากินแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยายอ่ะ
ตัวอะไรเนาะ แม่จำไม่ได้ มาดูสิ เขาก็กินกินอยู่เนี่ย ช่วงให้อาหารพอดีเลย
อ้ำอ้ำ
ที่ Animal Kingdom นะคะ เขามีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะเลยอะที่เนี่ย แล้วก็มีโชว์มากมายหลากหลายให้เลือกดูนะคะ อย่างกิจกรรมในตอนเช้านะของบ้านเราก็เลือกที่จะให้ฮานะเข้าไปเล่นกับหมาน้องหมานะคะ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะให้ฮานะไปเล่นกับน้องกระต่ายอีก อันนี้น้องหมากับกระต่ายเนี่ยจะเป็นรอบๆไปนะคะ ต้องไปต่อคิวยืนรอถ้าเกิดอยากเข้าไปเล่นกับพวกน้องๆก่อน แล้วก็ที่นี่จะมีกิจกรรมให้เราไปขี่อูฐ ขี่ม้าแคระอย่างเงี้ยนะ แต่ฮานะสูงไม่ถึงก็เลยไม่ได้ขี่ แล้วก็จะมีโชว์ให้อาหารเพนกวิน โชว์นกเพลิแคนบินนะคะ
ไหนพูดฮิปโป โปโป ยิ้มหวาน โปโปไหม ฮิปโปโปไปดูตรงนู้นต่อไหม ฮานายิ้มหวาน
นี่ภายในสวนเราก็จะได้พบกับสัตว์น่ารักอย่างคาปิบาร่า ใกล้ชิดกับมันได้ มากๆมากๆเลยเนี่ย เข้าไปจับได้เลย แล้วก็ซื้ออาหารให้ด้วยได้นะ แหม่เป็นสล็อตที่นี่มันสบายจริงๆ อยู่เฉยๆก็มีเจ้าหน้าที่มาเอาของกินมาให้ด้วย
สล็อตก็คือสบายมากเลยอะ
ยกมือให้
เวลามันพอดีพอดีเราก็เลยแวะมาดูโชว์หมา หมาก็วิ่งไล่ต้อนแกะไป แกะก็วิ่งไปมา สนุกมาก
この調子でどんどん挑戦していきましょう。続いて挑戦する障害物は皆様の目の前にありますブリッジチャレンジです。さあ、まずくんのこのブランコ垂れ下がったしっかりもご注目ください。こちらお仕事に集中している証拠なんです。さあ、集中力を切らすことなく、さあ、トレーナーの笛の指示も聞きながら慎重にいきましょう。さあ、続いても5頭とも通すことができるでしょうか。こちらも最後は目力でググッと押して、ナイスクリア。さあ、こちらも5頭とも通すことができました。2つ目も大成功です。さあ、この調子で残る一つはこちらにあります
เหมือนเอาแกะมาแกล้งเลยอะ
最後はみんなで綺麗に
เหมือนเอาแกะมาแกล้งเลยอะ
แล้วเราลืมบอกว่า จุดที่เขาเปิดให้เข้าไป ลูบเล่นกับหมาเนี่ย มันมีแมวด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้เฉพาะทาสหมา ทาสแมวก็มี ก็คือเข้าไปอันนั้นเนี่ยได้ทั้งหมาทั้งแมวเลย สำหรับค่าตั๋วเข้าก็ราคา 1,800 เยนสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็เด็ก 0-3 ขวบเนี่ย ยังไม่เสียเงินนะคะ เข้าฟรี นี่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เกิดกระต่าย จับอย่างเบามือมากๆเลย
ชอบไหม
อยู่มาทั้งวันหิวแล้วก็เลยแวะซื้ออะไรรองท้องกินสักนิดหนึ่ง
บายบา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ย
แล้วก็ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ